นะครับ ให้นั่งระยะห่างนะครับให้นั่งระยะห่างกันตรงนี้ครับ
และขณะนี้เนี่ยพระคุณเจ้าก็ เตรียมจะพิจารณาอาหารนะฮะ
ตั้งปุ่นยังว่างอยู่ครับตั้งปุ่นยังว่าง
ข้างหลังเลยครับแม่ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับ ข้างหลังว่างอยู่ครับ ข้างหลังนะครับอย่าเพิ่งถ่ายนะครับ
ไปบางไฟเลยครับ
เวลาอยู่ในอริยบทที่ไม่เหมาะก็อย่าเพิ่งถ่ายนะฮะ ท่านกำลังจะพิจารณาอาหารอะไรฮะเดี๋ยวถ่ายตอนที่ท่าน ให้พรดีกว่า อริยบทไม่ดีก็อย่าไปถ่ายนะครับพี่ภาพมันไม่สวยนะ รอท่านให้พรดีกว่าแล้วค่อยถ่าย แม่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยชาวพะเยาเนี่ยนะฮะให้ความศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนากันเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม
คนเยอะไหมฮะ เดี๋ยว
ก็ประมาณ400กว่าคนครับ ก็เยอะอยู่ฮะ นั่งบนนี่ก็ได้ครับ นั่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่อยู่ที่ไหนครับ
พะเยา
อยู่ที่เนี่ยเนาะมาตอนไหนเนี่ย
มาตอน6 โมง
6 โมงแล้วเนาะโอ้มาก็แทบจะไม่ทันใส่บาตรแล้วสิ6 โมง กำลังใส่บาตรเลย
พอดี
<laughs> ทันพอดีเนาะ
ยกมาอีก ขอแรงผู้ชายช่วยยกอาหารนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะออกไม่ไปกี่โมง
อะไรนะ
หลวงพ่อจะออกไม่ไปกี่โมง
ก็เดี๋ยวฉันเสร็จก็ไปเลย ฉันเสร็จแล้วไปแล้วครับ